โปรแกรมพรีเมียร์ลีกอังกฤษฤดูกาล สองพันยี่สิบสองถึงสองพันยี่สิบสาม สัปดาห์ที่หนึ่ง คืนวันศุกร์ที่ ห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลาตีสอง คริสตัลพาเลซพบอาร์เซนอล วันเสาร์ที่ หก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา หกโมงครึ่งตอนเย็น ฟูแล่มพบลิเวอร์พูล เวลาสามทุ่ม พอร์ตสมัธพบแอสตันวิลล่า ลีดยูไนเต็ดพบวูฟแฮมตัน นิวคาสเซิลยูไนเต็ดพบนอตติงแฮมฟอเรสต์ ท็อตแนมฮอสเปอร์พบเซาท์แฮมตัน เวลาห้าทุ่มครึ่ง เอฟเวอร์ตันพบเชลซี วันอาทิตย์ที่ เจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลาสองทุ่ม เลสเตอร์ซิตี้พบเบรนท์ฟอร์ด แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดพบไบรตัน เวสต์แฮมพบแมนซิตี้